ขอชาร์จพลังงานยาวๆหน่อยนะคะ หลังจากที่ จิตได้เตลิดเปิดโปงไปนะคะ ดันไปเจอภาพที่ไม่อยากเห็น แต่ทำยังไงได้เนาะ ด้วยอาชีพผู้ช่วยพยาบาลเราก็ต้องเจอ สิ่งที่แบบเราไม่อยากจะเจอเหมือนกันแนวนั้นนะคะ เราก็ต้องยอมรับกับสภาพและก็งานที่เราเลือกให้ได้ ก็ทำใจสักระยะค่ะ กว่าจะเข้าสู่ระบบโหมดปกติ ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็ขอลาหยุดเองค่ะ ลาขอ เอ้ย ขอลาหยุดเพื่อมาทำใจค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อแล้วค่ะ ไม่ลีลาไม่รีรอนะคะ เพราะเงินก็ไม่รอใครเนาะ ยิ่งหยุดมากก็ยิ่งไม่ได้เงินมากเท่าที่เราควรจะได้ ฉะนั้นนะคะ พักใจสักพักนึง พรุ่งนี้ก็เริ่มงานต่อค่ะ แต่วันนี้มีข่าวดีค่ะทุกคน เนื่องจากเรานะคะได้เปิดโปรเจกต์ใหม่นะคะ นั่นก็คือโปรเจกต์การขายเสื้อค่ะ หลังจากได้ไปนั่งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ก็มีไอเดียบรรเจิดขึ้นมา มันเป็นโปรเจกต์ที่เรานะคะ อยากจะทำมานานแล้วนะคะ หลังจาก ที่เราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะคะ ตอนนั้นที่ว่าจะ เลิกเรียนพยาบาลเพื่อจะมาทำธุรกิจนะคะ ก็ไปดูธุรกิจ ทำเสื้อนั่นนู่นนี่นะคะ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ เพราะยังหาเจ้าที่ใช่ยังไม่ได้ และเผอิญเพื่อนเรานะคะทำงาน เป็น มีทีมจัดตัดผ้าพวกนี้นะคะ ผ้าโหลผ้าโรงงาน แล้วก็เขาตัดให้ดาราดังด้วย เราก็เลยว่า อืม โอเค ชื่นใจหน่อยนิดนึงประมาณนั้นนะคะ ก็คือว่าคุณภาพผ้าและคุณภาพงานในการตัดเนี่ย ถ้าพลาดก็คงจะพลาดน้อยแนวนั้นนะคะ ก็ บอกได้เลยว่าได้เห็นงานที่เขาทำแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคุณภาพมากๆจากทุกคน สมกับราคาที่เขาตั้งมาให้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ เอาละจ้าขอเปิดโปรเจกต์เลยนะคะ ก็คือทำเสื้อขายนี่เองค่ะ แต่เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะ และก็ผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่แบบว่าใส่สบาย ซักแบบว่าไม่ต้องรีดเลยค่ะ แบบซักเสร็จปุ๊บบีบตากได้เลย แล้วก็ถ้าแห้งแล้วก็ใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องรีดนะคะ แบบว่าสบายมากๆทุกคน แล้ววันนี้ก็ได้ทำไอเดียโปรเจกต์ทำเพจ โปรโมทนะคะ เพจของตัวเอง แล้วก็โปรโมทผลิตภัณฑ์ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็พักกลางวันกับลูกสาวนะคะ ขาดไม่ได้เลยจ้า ต้อง ออกมาหาเวลาช่วงเวลาดีๆ ต้องมีเวลาให้ลูกสาวด้วยนะคะ ก็มีเวลาให้ครอบครัวด้วย จะมัวแต่บ้างานอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังท้อแท้ในการทำงานนะคะ ว่าเอออยากทำงาน ในสิ่งที่ตัวเองฝันนะคะ อยากทำงานในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ยังไม่กล้าที่ลงมือ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจเนื่องด้วยจากลงเงินลงทุนอาจจะสูง ก็ลองเข้ามา ดูก่อนได้นะคะว่าอ่าเรามาติดตามนานาก่อนนะคะว่านานาเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขายได้ยังไงบ้าง การฝืดในการขายหรือว่าการคล่องในการขายอะไรคือปัจจัยหลักในการขายของหรือว่าในการทำธุรกิจค่ะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะมีอะไรดีๆ หรือว่ามีความคืบหน้าค่ะ เพราะว่าเพื่อนจะส่งตัว test นะคะ เสื้อผ้าที่จะ test มาให้วันเสาร์นี้แล้วเนาะก็คือวันพรุ่งนี้เองจ้ะ แล้วก็น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ของน่าจะมาถึง และนี่ก็คือตัวอย่างจ้า